ลูกแม่กแม่กำลังจะกินข้าวจ้ะลูกดูสิ นี่ผัดถั่วต้มผักชีลาว เมียของลูกก็ทำให้แม่กินลูกอยู่ต่างจังหวัดก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะจ๊ะกินข้าวให้ตรงเวลาด้วยนะแม่เป็นห่วง
แม่ครับ นั่นมันกับข้าวที่เรากินเหลือเมื่อวานนี่ครับ
ไม่เป็นไรหรอกของเหลือแม่ก็กินได้แต่ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยกับข้าวเก่าเอามาอุ่นกินใหม่ได้อะไรที่ประหยัดได้ก็ต้องประหยัด
แม่คะ นี่ไงคะกับข้าวที่หนูทำใหม่อ่ะ ทำไมแม่พูดแบบนั้นล่ะคะ
โกแม่จะทานข้าวแล้วล่ะแม่หิว แม่วางสายก่อนนะ คิดถึงนะลูก กับข้าวที่เธอทำวันนี้เอามาให้ฉัน ฉันจะกิน ส่วนเธอ กินของเหลือเมื่อวาน อืม <laughs> อืมกำลังร้อนๆโอ้ดีจัง โก โกดูสิ เนี่ยแม่กำลังทำงานบ้านอยู่จ้ะ
แม่ครับ ถ้าแม่เหนื่อย แม่ก็พักบ้างนะครับ แล้ว กวางล่ะครับ อยู่ไหน
กวางอะเหรอ ก็นอนเล่นโทรศัพท์อยู่บนห้องไง โกโกไม่ต้องห่วงนะลูกแม่มีลูกสะใภ้คนเดียวอะยังไงแม่ก็ต้องดูแล take care อย่างดีงานบ้านอย่างเงี้ยให้ลูกสะใภ้มาทำไม่ได้หรอก <laughs> โกแค่นี้ก่อนนะแม่ต้องทำงานบ้านต่อให้เสร็จจ้ะ บาย รีบทำเขาสิมัวรอแหละชักช้าอยู่ได้ งานอื่นมีอีกเยอะจ้ะ ลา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  ซักผ้าให้ฉันด้วย อ้อและอย่าลืมทำความสะอาดห้องครัวเหม็นสกปรกไปหมดเลย ห้องรับแขกฉันก็เหมือนกันโซฟาหนังของฉันน่ะใช้น้ำมันถูถูทุกซอกทุกมุม ให้สะอาดด้วยนะ มองอะไรซักแซ่ โอ๊ย ทำงานบ้านตั้งนานแค่นี้ยังไม่เสร็จอีกเหรอ นี่ ยังมีห้องนอนฉันที่ยังไม่ได้ทำนะ
แม่คะ หนูหิวข้าวแล้วอ่ะ หนูขอกินข้าวก่อนได้ไหมคะ แล้วหนูจะรีบไปทำความสะอาดให้แม่เลยค่ะ
หิวเหรอ นี่ไง อาหารของเธอ แค่เติมน้ำร้อนก็กินได้ละ กินเร็วๆ จะได้ขึ้นไปทำงานให้ฉันต่อ
กวาง
พี่โก พี่กลับมาแล้วเหรอ
กวาง ผมขอโทษนะ ผมไม่รู้เลยว่าคุณอยู่บ้านผม คุณจะเหนื่อยและลำบากขนาดนี้
ลูกโก ลูกโกของแม่กลับมาแล้วเหรอ มาเร็วจัง
แม่ครับ นี่คือสิ่งที่แม่ให้คนท้องกินเหรอครับ
กวาง กวางอยากกินเอง เขาเลือกเอง
แม่ไม่ต้องมาโกหกผม กวางเขาท้องอยู่ เขาจะกินของแบบนี้ได้ยังไง
เออ
ตอนที่แม่ท้องแก แม่ยังไม่มีโอกาสกินของแบบนี้เลยนะ
แม่ครับ แม่ดูบ้านคนอื่นเขาสิ เขารักและดูแลลูกสะใภ้ดีขนาดไหน แต่ดูแม่สิครับ ทำกับลูกสะใภ้ตัวเองยังไง หรือเป็นเพราะว่ากวางใจดี กวางยอมคน แม่เลยรังแกกวางยังไงก็ได้เหรอครับ
โก แม่ก็แค่สร้างอำนาจให้แก คนเป็นสามีอยู่ในบ้านถ้าไม่มีอำนาจ ภรรยาจะเกรงกลัวได้ยังไง
แม่ครับ อำนาจอะไรผมไม่ต้องการ แม่เอาไปเถอะครับ ผมเป็นผู้ชาย ภรรยาผมอะ ผมยังดูแลให้ดีไม่ได้ ผมจะมีอำนาจไปไว้ทำไมครับแม่
โก
แม่ครับ กวางคือคู่ชีวิตของผม คือแม่ของลูกผม และก็เป็นลูกสะใภ้ของแม่ ถ้าแม่ยังรักผม แม่ก็ต้องรักกวางด้วยนะครับ
เออ คือ แม่
แม่ ผมขอร้องแล้วนะครับ
โก ลูกทำอะไรอ่ะลุกขึ้นลุกสิลูกโก โก แม่ขอโทษ แม่ผิดไปแล้ว ต่อไปแม่จะรักกวางเหมือนกับที่รักลูกแม่จะไม่ทำอย่างนั้นอีกแล้วแม่ขอโทษ